ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งหลบแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับวันนี้ก็วนกลับมาที่เรื่องเบนเทนกันอีกรอบนะฮะ กับเรื่องราวของ aggregore ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป aggregore เป็นอีกหนึ่งวายร้ายตัวฉกาจในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเบนเทนซึ่งถือได้ว่าเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่องเลยก็ว่าได้ และนอกจากนี้ยังเป็นตัวละครที่มีความโหดเหี้ยมอย่างมากอีกด้วย aggregore นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ออสโมเซียน ซึ่งเป็นมนุษย์กลายพันธุ์จากการตัดต่อพันธุกรรม เช่นเดียวกับเควิน โดยออสโมเซียนจะมีจุดเด่นที่เหมือนกัน คือสามารถดูดพลังจากสิ่งใดก็ได้ตามที่สัมผัส aggregore ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค Ultimate Alien ซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Fame ในช่วงสุดท้ายของตอนเพื่อมาจับตัวไบวาวันหนึ่งในนักโทษของเขาที่หนีออกมา ต่อมาในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่า Escape from Aggregor กาลาปากัส อีกหนึ่งเอเลี่ยนที่ถูก aggregore จับมาได้เล่าให้เบนฟังว่าที่ตัวเองต้องหนีออกมาจากดาวเคราะห์บ้านเกิดอันสงบสุข ที่มีชื่อว่าอัลดาบราเพราะ aggregore เข้าไปบุกรุก และดูดพลังจากเอเลี่ยนในเผ่าพันธุ์ของเขา พร้อมกับจับตัวเขามา เพื่อที่จะดูดพลังของเขาพร้อมกับเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อื่นอีก 4 ตัว ทุกคนจึงร่วมมือกันเพื่อแหกคุกของ aggregore แต่เขานั้นก็ไหวตัวทันทำให้จับเหล่าเอเลี่ยนมาได้อีกครั้ง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะสิ้นหวังก็มีช่างประปาคนหนึ่ง เข้ามาตรวจสอบในยานของ aggregore และเจอกับพวกเขา aggregore ก็ตามมาจัดการกับช่างประปาคนนั้น เพื่อไม่ให้ปล่อยตัวนักโทษของเขา และนั่นก็เป็นช่องโหว่ทำให้เหล่าเอเลี่ยนทั้ง 5หนีออกมายังโลกได้สำเร็จ แต่ aggregore ก็ทำลายยานของพวกเขาบางส่วนทำให้ไม่สามารถไปขอความช่วยเหลือได้ตามที่ต้องการ จึงต้องแยกกันไปขอความช่วยเหลือ กาลาปากัสจึงมาหาเบน แต่ในตอนจบ ระหว่างที่กาลาปากัสกำลังถูกส่งตัวกลับไปยังดาวบ้านเกิด กลับพบว่า aggregore ได้สวมรอยเป็นช่างประปา และจับตัวเขากลับไปอีกครั้ง และในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 6 ชื่อตอนว่า Too Hot to Handle aggregore ได้มาปรากฏตัวในช่วงท้ายของตอน และเข้าโจมตียานของช่างประปาที่จะพาเอเลี่ยนที่ชื่อว่าแพนดอร์อีกหนึ่งนักโทษของเขากลับไป รวมทั้งในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 7 ชื่อตอนว่า Andreas Fall aggregore ปรากฏตัวในช่วงท้ายอีกเช่นเคย เพื่อจับแอนเดรียสนักโทษคนที่ 4 ของเขา ต่อมาในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 8 ชื่อตอนว่า Field aggregore ได้เจอกับเบน เกวนและเควินเป็นครั้งแรก เพราะ aggregore ต้องการแกะรอยเรดนักโทษคนสุดท้ายของเขา แต่เบนที่รู้เรื่องราวทั้งหมดก็พยายามขัดขวาง aggregore และความผิดพลาดของออมนิทริกก็ทำให้เบนรวมร่างกับแรด aggregore จึงพยายามจับเบนและแรดไปดูดพลัง โชคดีที่เกวนก็ใช้พลังเคลื่อนย้ายมวลสารหนีออกมาได้ก่อน แต่เบนก็ติดอยู่ในร่างของแรด เพราะความผิดพลาดของสแกน DNA เควินจึงช่วยแยกตัวเบนออกจาก DNA ของแบรดและการทำแบบนี้เองก็ทำให้ aggregore แกะรอยตามมาเจอพวกเขาได้อีกครั้ง ซึ่งแบรดก็ไหวตัวทันหนีไปได้ก่อน เบน เกวนและเควินจึงต้องต่อสู้กับ aggregore แต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย และในขณะที่ aggregore กำลังทำลายออมนิทริกซ์ของเบน แรดก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงใส่ aggregore แต่นั่นก็ทำได้เพียงหยุด aggregore ได้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น แรดจึงต้องปล่อยพลังออกมาสู้กับ aggregore โดยความที่พลังมหาศาลทั้งสองมาเจอกันทำให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้น และ aggregore ก็หายตัวไปพร้อมกับแบรด ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 10 ชื่อตอนว่า Ultimate Aggregor ได้แสดงให้เห็นว่า aggregore กับแบรดนั้นรอดจากการระเบิด และ aggregore หนีจากการจับกุมของช่างประปาไปได้ พร้อมกับพาแรดกลับไปด้วย เบน เกวนและเควิน รวมถึงปู่แม็กก็ได้แกะรอยตามหา aggregore แต่ก็ไม่พบตัว เจอเพียงแต่ลูกสมุน ในขณะเดียวกัน aggregore ก็กำลังเตรียมการดูดพลังของเอเลี่ยนทั้ง 5 แต่พวกของเบนก็ตามจนเจอ และเพราะลูกสมุนของ aggregore ล้อมเอาไว้อย่างแน่นหนาทำให้พวกเบนต้องฝ่าเข้าไป aggregore ที่รู้ตัวว่าพวกเบนบุกเข้ามา เขาจึงได้ใช้เครื่องมือควบคุมเอเลี่ยนทั้ง 5 ให้ไปขัดขวางเบนไว้ แต่ก็ไม่สามารถสู้พวกเบนได้ aggregore จึงเรียกพวกเขากลับมา และทำตามแผนเดิมนั่นก็คือ ดูดพลังจากเอเลี่ยนทั้ง 5 มาไว้ในตัว ด้วยสิ่งประดิษฐ์ของศาสตราจารย์พาราดอก และถึงแม้พวกของเบนพยายามขัดขวาง แต่ก็สายไปซะแล้ว เพราะเขาได้ดูดพลังของเอเลี่ยนทั้ง 5 และกลายร่างเป็น Ultimate Aggregor ได้สำเร็จ ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 11 ชื่อตอนว่า Map of Infinity เบนในร่างฮิวแมนกาซอร์ได้โจมตี aggregore ด้วยความโกรธ ที่ไม่สามารถช่วยเอเลี่ยนทั้ง 5 ไว้ได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เบนบ้าคลั่งเป็นอย่างมาก จนเกือบฆ่า aggregore ไปพร้อมกับเอเลี่ยนทั้ง 5 ที่อยู่ในร่าง aggregore ไปแล้ว โชคดีที่เกวนห้ามเขาไว้ แต่นั่นก็เป็นการเปิดช่องโหว่ให้ aggregore กลับมาโจมตีพวกเขาได้อีกครั้ง และครั้งนี้ aggregore ก็สามารถจัดการกับเกวน ปู่แม็กซ์ เควิน และเบนได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะหายไป แอสมัทที่มาตามเบน เพราะออมนิทริกเสียหายจากการต่อสู้กับ aggregore ก็ได้บอกให้พวกเบนรู้ว่า เหตุผลที่ aggregore ต้องการรวมร่างกับเอเลี่ยนทั้ง 5 นั้น เป็นเพราะว่าเขาต้องการหาชิ้นส่วนที่ 4 ของ Map of Infinity ซึ่งจะนำเขาไปสู่ Force of Creation พลังที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เบน เกวน และเควิน จึงต้องออกไปตามหาชิ้นส่วนของแผนที่ให้ได้ก่อนที่ aggregore จะตามเจอ พวกของเบนจึงต้องฝ่าวิหารที่เต็มไปด้วยกับดักบนดาวแม็กดิวตี้ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เดียวกับบิ๊กชิลแต่ในขณะที่กำลังเข้าไปถึงข้างในสุดของวิหารเพื่อเอาชิ้นส่วน เกวนกลับถูกดอกยาสลบและทำให้ aggregore ที่ตามรอยพวกเขามาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการหาชิ้นส่วนเข้าไปด้านในสุดของวิหารได้อย่างง่ายดายก่อนจะหนีไป ต่อมาในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 13 ชื่อตอนว่า Deep aggregore ได้บุกรุกเข้าไปในจุดศูนย์กลางของดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าพิซิสเพื่อขโมยชิ้นส่วนอีกอันและพยายามจะหนี ในตอนแรกเบนสามารถตามตัว aggregore ได้ แต่ด้วยความที่ดาวดวงนี้เป็นของเหลวทั้งหมด เมื่อแรงดึงดูดศูนย์กลางในรูปของชิ้นส่วนถูกนำออกไปทำให้ดาวเริ่มแยกออกจากกัน เบนจึงไม่มีทางเลือกและปล่อยให้ aggregore หนีไป เพื่อแปลงร่างเป็นกลูปและเอาแรงดึงดูดที่ทำให้กลูปคงรูปร่างได้ เข้าไปใส่แทนชิ้นส่วน เพื่อให้ดาวเคราะห์กลับมาจับตัวเป็นรูปร่างอีกครั้ง และในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 14 ชื่อตอนว่า Where the Magic Happen เบน เกวน และเควินได้ไล่ตาม aggregore จน aggregore หนีเข้าไปในมิติแห่งเวทเลเจอร์โดเมน เกวนจึงไปขอความช่วยเหลือจากชามแคสเตอร์เพื่อช่วยเปิดประตูให้พวกเขาเข้าไป แต่ด้วยความบาดหมางเดิมระหว่างชามแคสเตอร์กับแอดวิเทียทำให้พวกเขาถูกแอดวิเทียโจมตี เบน เกวน และเควินจึงต้องช่วยชามแคสเตอร์สู้อย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ในตอนสุดท้าย aggregore ก็ปรากฏตัวออกมา ชิงอัลฟารูนที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังเวท และชิ้นส่วนที่ 3 ไปได้สำเร็จ เพราะแอดวิเทียเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ และเมื่อต้นกำเนิดของพลังเวทถูกชิงไปเลเจอร์โดเมนก็พังทลาย ตอนนี้เหลือเพียงชิ้นส่วนอีกชิ้นเดียวเท่านั้น เบนจึงต้องตั้งใจหยุด aggregore ให้ได้มากกว่าเดิม ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 15 ชื่อตอนว่า Perplexahedron aggregore ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่เก็บชิ้นส่วนสุดท้ายของ Map of Infinity ที่เรียกว่า Perplexahedron ซึ่งศาสตราจารย์ Paradox สร้างขึ้นในรูปแบบของลูกบาศก์เขาวงกตเพื่อไม่ให้ใครหาชิ้นส่วนสุดท้ายเจอ พวกเบนที่ได้รับข้อมูลนี้มาจากแอสมาร์ทก็ได้ตามไปเช่นเดียวกัน แต่เบน เกวน และเควินกลับถูกกับดักในเขาวงกตเล่นงานจนเกวนพลัดหลงกับคนอื่น และเจอกับ aggregore ก่อนที่เขาจะปล่อยให้เธอกลายเป็นน้ำแข็งในห้องหิมะ แต่เบนกับเควินก็ตามมาช่วยไว้ได้ทัน และพวกเขาเนี่ยก็เข้าไปข้างในสุดของเขาวงกตได้ก่อน และก็ได้ชิ้นส่วนสุดท้ายมาจากผู้ดูแลกุญแจ แต่ในขณะที่เขาวงกตกำลังพังทลาย aggregore ก็เข้ามาและแย่งชิงชิ้นส่วนสุดท้ายไปได้สำเร็จ สุดท้ายในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่า The Force of Creation เกวน เบน และเควินพยายามหยุด aggregore ก่อนที่ aggregore จะได้พลังไป ด้วยความบิดเบี้ยวของมิติทำให้พวกเขาได้เจอกับเบนในวัยเด็ก และได้ช่วยกันหยุด aggregore เอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ เควินจึงตัดสินใจดูดพลังจากออมนิทริกซ์ของเบน และกลายเป็น Ultimate เควินเพื่อหยุด Aggregor เอาไว้ก่อนที่จะดูดพลังจากตัวอ่อนเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เดียวกับเอเลี่ยน X ได้ทันเวลาพอดีและดูดพลังของเอเลี่ยนทั้ง5ไว้กับตัวเองจนทำให้ Aggregor กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เควินกลับหลงไหลในพลังจนหนีไปจากเกวนและเบนส่วน Aggregor นั้นก็ถูกช่างประปาคุมขังไว้ในมิตินอกและไม่ได้กลับออกมาอีกเลย พลังและความสามารถพลังและความสามารถของ Aggregor นั้นจะแบ่งออกเป็นร่างปกติและ Ultimate Aggregor โดยร่างปกติมีความสามารถดังนี้การดูดซึมพลังงานหรือ DNA ทักษะการใช้หอกหรือคาถาการเพิ่มความเร็วแก่ตัวเองเพิ่มความแข็งแรงของตัวเองการปล่อยพลังงานออกจากหอกและร่าง Ultimate Aggregor มีความสามารถเพิ่มเติมดังนี้การปล่อยพลังงานไฟฟ้ามือสว่านการควบคุมก๊าซและอากาศรอบตัว หายใจใต้น้ำได้บินออกนอกชั้นบรรยากาศได้สร้างเกราะพลังงานของตัวเองทนต่อพลังงานแมนนาการปล่อยน้ำแรงดันสูงการปล่อยพลังงานนิวเคลียร์การสร้างแรงสั่นสะเทือนระดับ shock wave การลอยหรือบินขึ้นเยอะจริงๆ จุดอ่อนสำหรับจุดอ่อนเนี่ยก็แยกออกเป็นทั้งร่างปกติและร่าง Ultimate Aggregor อีกเช่นกันโดยร่างปกติมีจุดอ่อนคือสามารถถูกจำกัดพลังงานได้แพ้ต่อพลังงานไฟฟ้า แพ้ต่อพลังงานแมนนาและในร่าง Ultimate Aggregor มีวิธีเดียวที่จะจัดการกับ Ultimate Aggregor ได้คือการให้ออสโมเซียนคนอื่นดูดพลังออกจากร่างของ Aggregor เกรดเล็กเกรดน้อย Aggregor ไม่เหมือนวายร้ายตัวอื่นในเบนเทนตรงที่เขามักจะไม่ใช้ลูกสมุนในการทำงานแต่มักจะไปด้วยตัวเองเสมอและมีลูกสมุนเป็นหุ่นยนต์แทนที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆเพราะเขาไม่เชื่อใจใครเลยนอกจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้น
และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเรื่องราวของ Aggregor นั่นเองสำหรับประวัติตัวต่อไปในเรื่องเบนเทนนั้นใครอยากให้ทำประวัติตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะและสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย